นนท์ นนท์โอ๊ย
ฝากไว้ก่อนนะบอกไอ้นนท์ว่าอาทิตย์หน้าถ้าไม่เอาเงินมาจ่าย เจอดีแน่
นนท์ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราไปรำลึกความหลังฮันนีมูนกันอีกสักรอบไหมคะที่ทะเล
ทะเลเหรอ
อืม
เอาไว้เป็นเดือนหน้าไหม
ทำไมอ่ะ ปิ่นอยากไปเดือนนี้เราไปกันสิ้นเดือนนี้นะ นะนนท์
ก็เดือนนี้มันบริหารเงินไม่ทัน
โอ๊ย นนท์ นนท์เลื่อนปิ่นมากี่รอบต่อกี่รอบแล้ว ไม่รู้แหละสิ้นเดือนนี้ถ้าปิ่นไม่ได้ไปนะ ไม่ต้องคุยกัน
ปิ่นก็เดือนหน้าไง
ไม่
เป็นอะไรลูก เสียงดังลงไปข้างล่างเลย ฮะ
ก็นนท์น่ะสิแม่ ปิ่นชวนนนท์ไปเที่ยวทะเล สิ้นเดือนอะนนท์ปฏิเสธปิ่นตลอดเลยอะเดือนที่แล้วก็ปฏิเสธ นนท์ทำงานยังไงไม่มีเงินเก็บไม่มีเวลาไม่คิดเลยว่าแบบปิ่นอยากไปไหนทำอะไรไม่ไม่สนใจปิ่นไม่สนใจความรู้สึกปิ่นเลยอะแม่
ปิ่น หนูอย่าเอาแต่ใจตัวเองสิ นนท์บางทีเขาก็มีภาระนะ แม่มาอยู่อาศัยด้วยอ่ะก็เพิ่มภาระให้เขาไปคนหนึ่งแล้วนะลูก เที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้
มันไม่ แต่นนท์เขาปัดปิ่นมาหลายรอบแล้วอะแม่
แม่เข้าใจ แต่ปิ่นลูก หนูต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆพูดกันอย่าเสียงดังใส่อารมณ์แบบนี้ไม่น่ารักเลยลูก เอานะ
เฮ้ย
อะไรคะ
บ้านไอ้นนท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
อืม งั้นแสดงว่าชื่อปิ่นใช่ป่ะ
ค่ะ
แฟนไอ้นนท์
ค่ะ
รู้ไหมว่าไอ้นนท์มันติดหนี้อยู่ สี่แสน
สี่แสน
ไม่รู้เหรอ
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
จะเข้าใจอะไรผิดได้ไงอ่ะ
นนท์จะไปติดหนี้ได้ยังไงต้องสี่แสน
เป็นแฟนกันภาษาอะไรไม่รู้แฟนมีหนี้วะ นาฬิกาสวยดีนะ ถอดไปดิ
ไม่ได้ค่ะ
บอกให้ถอดออกมา
ไม่ได้ค่ะคุณหลบด้วยค่ะจะเข้าบ้าน อะไรเนี่ยคุณ
ถอดออกมา
ไม่ถอด
ไม่ถอด
ไม่ อะไรเนี่ย
ถอดหยุดอยู่นิ่ง
ไม่ได้
อยู่นิ่ง
นอน นอนโอ๊ย
ฝากไว้ก่อนนะบอกไอ้นนท์ว่าอาทิตย์หน้าถ้าไม่เอาเงินมาจ่าย เจอดีแน่
นนท์ สาเหตุที่นนท์ไม่พาปิ่นไปทะเลสิ้นเดือนเพราะว่านนท์ติดหนี้นอกระบบใช่ไหม ใช่ไหม วันนี้เขามาทวงหนี้หน้าบ้านสี่แสน
ปิ่นปิ่นปิ่น
นนท์ทำไมไม่บอกปิ่นนะ แล้วอีเรื่องข้าวของที่มันหายไปในบ้านเพราะว่านนท์น่ะเอาไปจำนำใช่ไหม นนท์ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ปิ่น ปิ่นฟังนนท์ก่อนได้ไหม
อะไร
คือ คือมันไม่มีทางอื่นแล้วอ่ะ
สุดท้ายนนท์ก็ยอมรับว่านนท์เป็นคนทำ นนท์พูดมาสิ คนรักกันเขาทำกันแบบนี้เหรอ
ปิ่นนี่ปิ่นจะทำอะไรอ่ะ ปิ่นนี่กระเป๋านนท์นะ
ออกไป นนท์ออกไปจากบ้านปิ่นแล้วไม่ต้องกลับมาอีก ออกไป ออกไป
ปิ่นฟังนนท์ก่อนไหม
ไม่ออกไปใช่ไหม
ปิ่นมันไม่ได้เป็นแบบที่ปิ่น
ไม่ออกไปใช่ไหม
ปิ่นปิ่นใจเย็นๆปิ่น
โอ๊ย
ปิ่นปิ่นปิ่นฟังนนท์ก่อนได้ไหม ปิ่นปิ่นจะทำอะไรอ่ะ ปิ่น
ออกไป ออกไป
แม่เองแหละปิ่น นนท์ กลับเข้ามาลูก แม่เองแหละ มันเป็นหนี้แม่ แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ
ที่แม่พูดเมื่อกี้หมายความว่ายังไง มันหมายความว่ายังไงแม่
ปิ่น ปิ่นใจเย็นๆฟังแม่เล่า
แม่เล่าสิ แม่พูดสิ
เป็น
นี่สี่แสนมันคืออะไรแม่พูด
ทองของปิ่นน่ะ แม่เป็นคนให้นนท์ไปเอามาให้แม่เองแหละ เป็นไงนนท์ ได้มาไหม
แม่ แล้วถ้าปิ่นรู้อ่ะ
เฮ้ยค่อยว่ากัน ขอบใจมากเลยนะ อย่าให้ปิ่นรู้เด็ดขาดเลยนะเข้าใจไหม
ครับ
แล้วก็ เงินนอกระบบอะ นนท์ก็เป็นคนไปเอาให้แม่เอง แม่เล่นแชร์ แล้วก็ แม่เล่นแม่เล่นหวย แล้วพอเงินไม่พอแม่ก็ไปเอาหนี้นอกนอกระบบมา แล้วมันมาตามแม่แม่ก็เลยให้นนท์ช่วยนนท์ไปหากู้มาให้แม่เพื่อให้แม่ไปปิดนอกระบบ พวกเจ้าหนี้ที่มันตามแม่แม่ไม่กล้าเล่าให้หนูฟัง หนูไม่ได้ทำงาน
ทำไมแม่ไม่บอกปิ่นตรงๆอ่ะ
หนูไม่ได้ทำงานไง นนท์ทำงานน่ะแม่ก็เลยต้องให้นนท์น่ะเขาช่วย แม่ขอโทษอย่าไล่นนท์หล่อเลยนะ มันเป็นความผิดแม่เอง
นนท์ก็ ขอโทษอ่ะ
นนท์ก็ถึงไม่มีตังค์พาหนูไปเที่ยวไง หนูเข้าใจหรือยัง แม่ขอโทษ
งั้นคราวหลังแม่สัญญากับปิ่นได้ไหม สัญญาว่าแม่จะไม่ทำแบบนี้อีก แม่มีอะไรแม่บอกปิ่น บอกนนท์
รู้ไหม เขาเป็นสามีที่ดีที่สุดของหนูเลยนะ ปิ่น
ต่อจากนี้ไป
แม่ขอโทษแม่ไม่อยากให้ลูกสองคนทะเลาะกันเพราะแม่
ไม่เป็นไรนะครับแม่ ต่อจากนี้ไปอ่ะ ถ้ามีอะไรนนท์จะบอกปิ่นนะ เราจะสู้มันไปด้วยกัน
ขอให้มันเป็นหนี้ก้อนสุดท้ายแม่สัญญา แม่จะไม่สร้างหนี้เลย แม่ขอโทษ
นนท์ขอโทษนะ
ค่ะ
นนท์แม่ขอโทษลูกนะ ที่ผ่านมา
ปล่อยค้างคาของมีค่าอาจจะเสีย เป็นผัวเมียหรือเป็นแฟนต้องแก้ไข มีปัญหาควรเล่าปรับกันไป ช่วยแก้ไขเปิดใจกันและกัน